สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้ มีโต๊ะ สี่เหลี่ยมครับเป็นโต๊ะขากึ่งกลมครับเอามานำเสนอครับ มีสินค้าตัวเดียวครับขายตามสภาพครับ อยู่กับเรามาประมาณ1 ปีครับนี่ครับ เป็นโต๊ะ ลิ้นชักครับวางข้างเตียงก็ได้ครับหรือเอาไปวางโทรศัพท์วาง ของโชว์ได้หมดครับเนี่ยครับ วางสิ่งของได้หมดครับเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ครับ ทำจากไม้สักครับ เนี่ยครับขายตามสภาพเลยครับราคาพิเศษครับมีตัวเดียวครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับเดี๋ยวเราลองมาวัดความลึกครับ ความลึกจะอยู่ที่ประมาณ43เซนครับนี่ครับ42 43เซนครับ วันนี้มารีวิวให้ดูครับสินค้าครับ อยู่มา1 ปีแล้วครับอยู่กับเรามาครับความกว้างก็ประมาณ50เซนครับ เนี่ยครับความยาวครับ50เซนครับ ความสูงครับ ความสูงจากพื้นถึงบนนี่ก็ประมาณเกือบ70ครับ69 70เซนครับ เนี่ยครับ โต๊ะสี่เหลี่ยมลิ้นชักครับ หน้าลิ้นชักกว้างอยู่ประมาณ5นิ้ว12เซนครึ่งครับประมาณ12เซนครึ่งครับ เนี่ยครับถ่ายรีวิวให้ดูสินค้าให้ดูกันเลยครับ อันนี้ครับมีกุญแจใส่ให้เรียบร้อยครับเนี่ยครับไขได้เปิดได้ครับ ใส่รางอย่างดีครับเป็นลิ้นชักครับ เป็น โต๊ะ สี่เหลี่ยมขากลึงครับมีลิ้นชักครับ ขายตามสภาพนี้เลยครับ เพื่อนๆก็เห็นสินค้าเนาะเนี่ยครับ ราคาไม่แพงครับมีตัวเดียวครับ มีรอยสันนิดนิดหนึ่งครับเพราะว่าเนาะไม้มันก็อยู่กับเราเป็นปีแล้วครับมีการยุบตัวแต่ไม่ห่างครับไม่มีการห่างครับ ถ้าห่างเราจะโปะให้ครับ เขาเรียกว่ามีรอยตะเข็บนิดหนึ่งครับไม้บางตัวยุบตัวไม่เท่ากันครับ เนี่ยครับไม้สักครับ ทำจากไม้สักทองครับทาสีเนื้อไม้ครับ ใส่กุญแจได้ครับใส่รางให้ปกติครับ ใครสนใจก็ทักมาได้ครับตัวเดียวครับขายราคาพิเศษครับ พิเศษครับรวมค่าส่งครับ นี่ครับสินค้าตัวนี้ มีตัวเดียวครับถ้าเกิดใครสั่งนี้ราคานี้ไม่ได้นะครับ ราคานี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวราคาจะแจ้งหน้าโพสต์นะครับ นี่ครับโต๊ะสี่เหลี่ยมครับมีตัวเดียวครับสีเนื้อไม้ครับ สำหรับท่านเพื่อนๆต้องการสีอื่นเดี๋ยวมีอีกหนึ่งตัวจะมานำเสนอต่อไปครับ นี่ครับโต๊ะสี่เหลี่ยมขากลึงครับ สนใจก็ทักกันมาครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ